กับทริปเช้านี้ มาที่บ่อต้มไข่น้ำร้อนธรรมชาติอำเภอเวียงป่าเป้า ความร้อน เก้าสิบแปด องศา ไข่ไก่ ห้า นาที ไข่นก สาม นาทีฮะอาจจะเป็น บ่อน้ำร้อนตามนี้นะฮะตามในภาพ ไม่รู้ว่า อันนี้มันจริงหรือเปล่าฮะส่วนตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงนี้ จะเป็นบ่อพุน้ำร้อนธรรมชาติอำเภอเวียงป่าเป้า ดูดิ ว่ามันลมแรงขนาดไหน อันนี้มันน่าจะเป็นการ น่าจะเป็นเครื่องปั๊มเนี่ยเขาปั๊มขึ้นมา เนี่ยฮะเครื่องปั๊มปั๊มขึ้นมาก็ตามนี้ อุณหภูมิก็พอสมควร บ่อน้ำร้อนธรรมชาติอำเภอเวียงป่าเป้า อันนี้เป็นภาพโดยรวม เป็นภาพโดยรวมฝั่งทางโน้นก็จะมองเป็นสัญลักษณ์นะฮะ อำเภอเวียงป่าเป้า บ่อน้ำรุ ธรรมชาติ นะฮะ ความร้อน เก้าสิบแปด องศา ความร้อน เก้าสิบแปด องศา ก็จะมีพอมาเยอะอยู่พอสมควรตามในภาพนะฮะ ตามในภาพ ก็จะมีคนขับรถเข้ามา จอดยังสถานที่นี้อยู่พอสมควรตามในนี้แล้วครับ เนี่ยตามในเนี้ยฮะเป็นในรถนะ ก็โอเคอยู่ เป็นสถานที่อำเภอเวียงป่าเป้า ฝั่งทางโน้นก็จะมีอยู่เหมือนกัน ทางโน้นข้างหน้าโน้น อันนี้จะเป็นบ่อ อันนี้เป็นบ่อที่สำหรับแช่แช่เท้า บ่อแช่เท้า ก็นั่งเรียงกันไปทางโน้น เป็นตามธรรมชาตินะฮะ บ่อแช่เท้า น้ำพุร้อน เวียงป่าเป้า เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อน จบทริปไว้ตรงแค่นี้ก่อน นะฮะ